ครับผมชื่อต้อมคณิตศาสตร์นะครับผม วันนี้จะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะครับผม จากที่การเคยอัดและร้องหลายทีแล้วลงไปใน Facebook นะครับแต่ตอนนั้นคือว่ามันกล้องคุณภาพไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยภาพออกมาไม่ชัดและก็เสียงไม่ชัดนะครับผม ก็เป็นเพลงที่แต่งไว้แต่ยังไม่มีชื่อเพลงเลย ก็เดี๋ยวถ้าผมร้องจบเมื่อไหร่ถ้าเพื่อนๆฟังดูก็ ถ้าแนะนำว่าชื่อเพลงอะไรก็ช่วยแนะนำบอกคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่า ควรจะชื่อเพลงอะไรดีอ่ะ ลองมาฟังกันเลยดีกว่านะครับผม บอกฉันมาเลยได้ไหม ว่าเธอต้องการอะไร อยากไปก็ไป ก็แค่เธอมาบอกฉัน ตอกย้ำอะไรนักหนา เมื่อเธอไม่แค่สายตา อยากลาก็ลาแค่เพียงพูดมา ง่ายๆเท่านั้น จะเหนี่ยวรั้งกันทำไม หากไม่รักเธอก็ทิ้งไป จะทนไปเพื่ออะไรฉันอยากรู้ แค่จากฉันไปไกลแสนไกล เพื่อจะไปเริ่มต้นใหม่ กับใครก็สุดแต่ใจ ของเธอ แค่เพียงเธออย่าลืมว่าใครยังอยู่ตรงนี้ตรงที่ที่เคยมี หัวใจ สองดวงอยู่ข้างกันถ้าเขาไม่รักให้กลับมาอยู่กับฉันคนที่มีความผูกพันและรักเธอเสมอ จะเหนี่ยวรั้งกันทำไม หากไม่รักเธอก็ทิ้งไป จะทนไปเพื่ออะไรฉันอยากรู้ แค่จากฉันไปไกลแสนไกล เพื่อจะไปเริ่มต้นใหม่ กับใครก็สุ แต่ใจ ของเธอ ขอเพียงเธออย่าลืม ว่าใครยังอยู่ตรงนี้ ตรงที่ที่เคยมี หัวใจสองดวงอยู่ข้างกัน ถ้าเขาไม่รักให้กลับมาอยู่กับฉัน คนที่มีความผูกพันและรักเธอเสมอ ครั้งแรกนะครับ ตื่นกล้องไปหน่อยเลยเล่นหลุดไปเยอะเหมือนกัน เพราะไม่เพราะไงช่วยบอกด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ